ศักดิ์ ศักดิ์นายจะทำกับเราแบบนี้นะศักดิ์นะ ศักดิ์
เฮ้ย
เราไหว้ละ เรา
เงินอะไรเงินอะไร
ที่เรามาให้นายสองแสนเนี่ยเอาไปรักษาแม่น่ะ
แม่เราตายเนี่ยเด็กๆแล้ว เองมันโง่เองไอ้ควาย
โอ้ศักดิ์เราไหว้ละเราไหว้เราไหว้ละ เราขอเถอะอย่าทำกับเราแบบนี้เลย ถ้านายไม่เอาเงินคืนเราเราคงแย่แน่ โธ่ ศักดิ์
มึงที่บ้าหรือโง่เนี่ยฮะ หลักฐานมึงก็ไม่มีมึงจะมาทวงงานอะไรกู ไปโรงพักนู่น
ขอเราขอสองแสน
ไม่มีเว้ย อ่ะมอไซค์
ครับ
ไอ้แป๋งลูกตาลวยเปล่า
ไอ้ศักดิ์ลูกยายนง เฮ้ยโอ้โห
อ้าวไอ้ เพื่อนเป็นไงสบายดี
สบายดี
เฮ้ยทำไมเลยกินวะเดี๋ยวนี้
นี่ ขี่มอไซค์วิน
อ๋อ เฮ้ย ไม่เจอกันนาน หากาแฟแดกกันดีกว่าเพื่อน
ไอ้ เรารู้จักร้านเดี๋ยวเราไปคุยกัน
โอเคโอเคไปไปเออคิดถึงคิดถึงเว้ย
โอ้โห ดูแต่งตัวภูมิฐาน ท่าทางฐานะดีเนี่ย
เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเศรษฐกิจแม่งโลช่วงนี้
อืม
อะไรอะไรก็แย่เฮ้ยว่าแต่แม่นายเป็นไงบ้างอะ
แม่
คิดถึงว่ะ
แม่เรานะ
เออ
แกตายแล้ว
ฮะ แกเป็นไรอะ
แกป่วยตายเป็นมะเร็ง
โอ้
เราอะ พยายามหาเงินนะรักษาแม่เนี่ย ไอ้เราก็จนไม่ทันแกก็เลยตาย
เอ๊ะทำไมจะเพาะมาเหมือนกันเลยวะเฮ้ย
หืม เหมือนอะไร
แม่ข้าก็เป็นมะเร็งเหมือนกันว่ะ
อ้าว
ตอนนี้แม่ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วที่ทางบ้านช่องกูจำนองหมดแล้ว ยังไม่พอเลย ยังขาดอยู่แสนสองแสนน่ะ
แล้วนายจะทำยังไง
จะให้กูทำไงวะคงก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาแหละ
กู้หนี้ยืมสินเหรอ
เออ
นายจะไปกู้แล้วนายรู้ไหม ว่าไอ้เงินกู้มันเป็นยังไง
ก็ดอกมันก็โหดอยู่เพื่อน แต่ทำไงได้อ่ะ แม่ทั้งคน
เรารู้ ว่าแม่ทั้งคนแต่ถ้านายไปกู้เงินเขามาแล้วนายผ่อนเขาไม่ทันล่ะเขาไม่ฆ่าตามฆ่านายเหรอ
เออ มีชีวิตเดียวเว้ย เพื่อแม่
อืมเราเข้าใจที่นายพูด เอา เอาอย่างนี้ เราจะหาทางช่วยนายละกัน ถ้าเราหาเงินช่วยนายได้ นายคิดว่านายจะเอาเงินมาคืนเราได้เมื่อไหร่
สักสามเดือนอ่ะพอได้อยู่เพื่อน ไหวไหม
ไหวถ้าสามเดือนไหวแต่นายรับปากแล้วนะ
อ่า
ว่าสามเดือนทันแน่นอน
โอ้ถ้าได้จริงขอบใจมากเลยเพื่อนกูจะไม่ลืมพระคุณเพื่อนเลย
สบายใจได้เพื่อนเราช่วยนาย
นายนี่เพื่อนแท้จริงๆถ้าไม่ได้นายเราคงแย่แน่เลย
อืม ไอ้ ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นกินกันก่อนกินกันก่อน ทำใจให้สบาย
เออ เออ ที่เหลือก็เผา อืม พอกระดูกมันป่นก็ละลายน้ำทิ้งไปซะ เออแล้วมึงอย่าลืมเอาชิ้นส่วนนะนะ ส่งไปให้ญาติมันด้วย ญาติมันจะได้จำไว้ว่า ลองดีกับกูแล้วเป็นไง แค่นี้นะ อู้ ยังไงมึง
สวัสดีครับเสี่ย
อืม
คือ พอดี เพื่อนผมอะ มันเดือดร้อนเรื่องเงินผมก็เลยคิดว่าจะหาทางช่วยมัน ผมก็เลยมาหาเสี่ย ก็อยากให้เสี่ยช่วยเมตตาเพื่อนผมสักหน่อย เสี่ยไม่ทราบว่าจะช่วยผมได้ไหมครับ
เท่าไหร่
สองแสนครับ
โอ้โห มึงนี่เป็นคนดีนะ นี่เรื่องของมึงเลย อืม นะ อืมเอาตังค์ให้มันดิ
นี่ครับเตี่ย
เดี๋ยวนี้ มีอยู่สองแสน
ขอบคุณครับเสี่ย ครับ
แต่มึงจำไว้อย่างหนึ่งนะ
ครับเสี่ย
กูรู้จักมึงแต่กูไม่รู้จักเพื่อนมึง ฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงกำหนด มึงต้องเอามาคืนกู
ครับเสี่ย
ไม่มีขาด วันไหนวันนั้น แล้วถ้ามึงไม่ทำตามที่มึงพูด มึงรู้จักกูใช่ป่ะ
ครับเสี่ย
มึงรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมึง
ผมรู้ครับ
อ่ะเอาไป
ขอบคุณครับเสี่ย
อืม อย่าลืมทำตามที่มึงพูดล่ะ
ครับเสี่ย ผมลาแล้วครับ
อืม ดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะ
ครับเสี่ย
อืม
เออกูเองไอ้วี เฮ้ยที่เก่าเว้ยแต่เที่ยวนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบตัวเว้ย <laughs> เอาละโอ้ยเรื่องตังค์เรื่องเล็กน้อยกูมีแล้วนี่โอ้โหกูเจอเพื่อนเก่าเว้ยแม่งโคตรโง่เลยนี่แม่งแม่งเป็นมะเร็งตายไอ้เหี้ยกูก็เลยย้อนมุกแม่งเลย กูก็เป็นเหมือนกัน รอแม่งเป็นแสนเหมือนกัน เออที่เดิมเอออย่าลืมนะ น้องเอ๋น้องเอ๋พาไปด้วยกูรออยู่ <laughs> นั่นแหละเออเฮ้ยไอ้ตัวนี้ก่อนนะเว้ย
นายคุยกับใครอะ
อ๋อ หมอคณัฐน่ะเพื่อน แกก็เร่งเรื่องเงินมา โอ้ยกูก็กุ้มใจฮะไม่รู้จะหาเงินได้ที่ไหน
นายไม่ต้องกุ้มใจแล้วเราไปหาเงินมาให้นายแล้ว
เฮ้ย ทำเป็นเล่นน่ะ
จริงๆ
เฮ้ยหาไม่ได้จริงเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อน แต่นายสัญญาแล้วแล้วนะ ว่านายจะหาเงินภายในสามเดือนมาคืนให้เรา
เฮ้ยเรารับปากเพื่อนโถคำไหนคำนั้นเพื่อนโอ้โห เฮ้ย หาได้จริงนี่หว่า
ก็เราบอกแล้วเราจะช่วยนาย
โอ้โหทำไมเพื่อนกูดีอย่างนี้วะโอ้โห บุญคุณครั้งนี้ เราจะไม่ลืมเลยเพื่อน ขอบคุณเพื่อนมากเลย โอ้โหหายเมื่อยเลยเป็นไงเจ๊
<laughs> เป็นยังไงคะไม่หงอนต้องหงอน
โอ้โหมามาสั่งสวยวันสวยขึ้นนั้นเรา
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
แม่
วันนี้ทานให้อร่อยนะคะป๋า
วันนี้อร่อยอยู่แล้วค่ะวันนี้พอมีเล็กน้อยๆอ่ะเอาไปซื้อขนมกินนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆอ่ะน้องหนูอ่ะไปซื้อลิปสติกใหม่นะลูกเออ
ดูแลป๋าดีๆนะน้องน้องเอ๋ ถ้าไม่พอใจอยากได้อีกคนจัดมาให้เลยนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะโอเค ขอบคุณมากค่ะ
ห้ามรีบกลับนะคะ
จ้า
ห้ามรีบกลับเดี๋ยวไปดูโต๊ะอื่นก่อนนะคะ
ได้เลย นี่วันนี้ป๋าของฝาก แอบดูแวบๆก่อนนี่เป็นยังไงโอ้โห เส้นอย่างยาวยาวยาวเหมาะกับหนูมากเลย โอ้โหมา อ่ะ ใส่นะ จ้า เดี๋ยวคืนนี้อยู่ทั้งคืนยันเช้า
ซัก
เฮ้ยใครอ่ะ
เอ่อมันครบสามเดือนแล้วนะเรามาเอาตังค์สองแสนคืนอ่ะ
เฮ้ยปัญญาอย่างนายจะมีเงินอะไรให้เรายืม
เราเราให้เงินนายไปสองแสนน่ะเพื่อเอาไปรักษาแม่ไง
เฮ้ย ไหนหลักฐานหลักฐานมีหลักฐานไหม
ไม่มีเราไม่มีนายเอาเงินเราไปสองแสนทำไมนายจะพูดกับเราแบบนี้ล่ะ
หลักฐานไม่มีนายก็ไปแจ้งความสิ
ศัก ศักนายจะทำกับเราแบบนี้นะศักนะ ศัก
เฮ้ย
เราไหว้ละ เรา
เงินอะไรเงินอะไร
ที่เรามาให้นายสองแสนเนี่ยเอาไปรักษาแม่น่ะ
แม่เราตายเนี่ยเด็กๆแล้ว เองมันโง่เองไอ้ควาย
โอ้สักเราไหว้ละเราไหว้เราไหว้ละ เราขอเถอะอย่าทำกับเราแบบนี้เลย ถ้านายไม่เอาเงินคืนเราเราคงแย่แน่ โธ่ สัก
มึงที่บ้าหรือโง่เนี่ยฮะ หลักฐานมึงก็ไม่มีมึงจะมาทวงงานอะไรกู ไปโรงพักนู่น
ขอเราขอสองแสน
ไม่มีเว้ย สองร้อยเอาเปล่า กูมีสองร้อยกูจะทำบุญเอาไหม
เราขอ สองแสนนะคืนเราเถอะนะนะนะ
ช่วยไม่ได้เว้ยเสือกโง่ทำไมไอ้ควาย ไปออกไป
ซัก ช่วยเราสิช่วยเราหน่อยเอาตังค์เรามา
เฮ้ยเฮ้ยบอยเอาคนบ้าไปเว้ย
ไงมึง หน้าเหี่ยวมาเลย
สวัสดีครับเสีย
อืม
คือผมจะมาบอกกับเสียว่าผม ไม่มีตังค์คืนเสียครับ
<laughs> กูว่าเลย แปงมึงเนี่ยเป็นคนดี แต่เนี่ย มึงดีกับใครไม่ดูตามาตาเรือ ผลที่ได้มันก็เป็นอย่างเงี้ย กูฆ่ามึงไปก็ไม่มีประโยชน์เลยกับกูเลยนะเนี่ย เอางี้ เพื่อนมันอยู่ไหน เพื่อนรักมึงอยู่ไหน
โอ้โหยังเหลือเยอะอยู่ไอ้เหี้ย มา อืม
ตักใช่ไหม
ใช่ทำไมอ่ะ
เสียให้กูเป็นบัญชี
เฮ้ยอย่า